เริ่มเลยเหรอ
ประมาณเนี้ยมีแค่นั้นแหละ
เพราะว่าอากาศที่นี่เย็นตลอดทั้งปีเลยครับ
เราจะได้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว ที่ต้องเสียอะไรบ้าง ก็ได้เจรจาแล้ว
เริ่มเลยเหรอ
ประมาณเนี้ยมีแค่นั้นแหละ
ครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับ กับ บนรถ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ครับทริปนี้เราก็ ยังอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ หลังจาก ที่เราไปนอน หน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่ยะนะครับ ก็พาทุกคนไป ชม ดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทย เสร็จแล้วเราก็ ขับออกมานะครับ วิ่งเข้ามาทาง อุทยานห้วยน้ำดังนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านอุทยานห้วยน้ำดัง เข้ามาด้านในนะครับ ซึ่ง ทีมงานเดิมครับ พี่ชัย สุดหล่อแล้วครับ แล้วก็เจ๊การนะครับ ตามด้วย พี่เก๊กครับ พี่เก๊กแล้วก็พี่อิ๋วครับ แม่ครัว สุด ฝีมือเจ๋งครับ สำหรับทริปนี้ ครับ ตอนนี้เราก็ มุ่งหน้า ไปดอย30,000นะครับ ตามที่พี่ชัยเขาบอกนะครับ ครับเรื่องราวการเดินทางเป็นยังไง จะได้นอนทรมานกันที่ไหน สำหรับคืนที่ 4 ของเราคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
มีเยอะ
อ๋อโอเค
ดูเนี่ยสูงขนาดไหนภูเขาข้างล่างเตี้ยกว่าเราอีก
ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะพี่
ขวามือเดี๋ยวเราจะลงไปทักอาม่า
นี่ถ้าจะคลอดลูกต้องไปรออยู่โรงพยาบาลตอน8 เดือนใช่ไหมพี่
ไปได้ครึ่งทางเขาคงออกแล้วแหละ
เออมันต้องไปก่อนไง
พาไปรู้จักอาม่าถ้าแกไม่เสียไปก่อนนะโอ้โหโคตรแข็งแรง คิดดูลึกขนาดนี้เมื่อประมาณกี่ปีแล้ว พระเจ้าพระพี่นางเธอพี่ในหลวงเสด็จมาที่เนี่ยคิดดู
ครับตอนนี้ระหว่างทางนะครับ เลยจาก อุทยานห้วยน้ำดังเข้ามานะครับ ประมาณสักไม่แน่ใจว่าประมาณสักกี่กิโลครับ เราก็จะมาเจอหมู่บ้าน ดอยช้างนะครับ น่าจะเป็นดอยช้างปายนะครับ ตรงนี้จะอยู่ ในอำเภอปาย นี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับ น่าจะเป็นชิงช้าหรือเปล่า
แบงค์500ได้ไหม
ได้ครับ
มาบอก280ใช่ป่ะ
ลูกท้อหรือลูกบวยครับเนี่ย
ขอบคุณครับ ลูกท้อ
ไอ้ได้ ไอ้ขาวขาวดอกขาวขาวนี่มันเป็นดอกอะไรครับ
ดอกขาวๆเนี่ยอันนี้ลูกพลัน
อ๋อลูกพลาน
ครับผม
อืม
ดอกขาวๆไม่ใช่ฮะ
แต่ไม่ใช่บ๊วยใช่ไหม
ลูกพลานลูกพลานครับไม่ได้ดอกขาวขาว
พาน โบยท้อมันก็คือตระกูลเดียวกัน
อืมครับผม
คล้ายๆกัน เราจะเอาตาตัวนี้มาติดตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ไปติดตัวนู้นก็ได้
อืมเข้าใจแล้วครับอืมครับครับ
ดอกมันก็จะคล้ายๆกัน
อือฮึพวกผมเห็นปุ๊บก็คิดว่า
อยู่นี่ฮะครับผม
เป็นดอกบ๊วยนะครับ
ผงเล็กไปหน่อยไหมฮะ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านดอยช้างดอยช้าง
เขาเรียก ดอยช้างใช่ไหม
ดอยช้างใช่ครับ
ดอยช้างปาย
ดอยช้างปลายมันมีอยู่อีกที่หนึ่งดอยช้างแม่สวย
ไม่ใช่หัวเชียงราย
อืม ครับ
เชียงรายอันนั้นหมู่บ้านใหญ่กว่า
ครับระหว่างทางตรงนี้ก็สามารถแวะซื้อ
เป็นเล็กไปมันเล็กไปหน่อยไหมเนี่ย
ของกับ
โอเค
เฮียกับอาม่าได้นะครับ
เกี่ยวกับกาแฟนี่มันต้องล้างด้วยเหรอ
ล้างครับ
แล้วก็พับการสีลงมา
ครับนี่คือจะเป็นเมล็ดกาแฟนะครับ เขาเอามา ตากแห้งแล้วก็ น่าจะ ก่อนที่จะนำไปคั่วนะครับ นี่ พระเจ้าพี่นางเธอนะครับ ไม่แน่ใจว่ามาเยี่ยม ที่นี่เมื่อปีพ.ศ.ไหนนะครับ นี่ครับนี่
นี่ที่ก็เอาไปกินก็ปกติใช่ไหม ระหว่างอยู่ในรถก็ไม่เป็นไร
ครับตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านดอยช้างนะครับดอยช้างปายนะครับ เป็นหมู่บ้านในหุบเขานะครับ อากาศเย็นทั้งปี ตะกี้เราแวะ
แก่เด้อ
ที่ร้านค้านะครับเป็นอาม่า80 กว่าปีแล้วครับยังแข็งแรงอยู่เลยนะฮะ ครับที่นี่ไม่มี เรือไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ จะใช้เป็นระบบแผงโซลาร์เซลล์ โอเคครับระยะทาง ตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่กี่กิโลแล้วนะครับ ครับที่นี่ ระหว่างทางนะครับ บอกได้เลยว่าวิวเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับแต่ว่า ทางแบบโอ้โหลำบาก ยุกเยกยุกเยกมากนะครับถ้าเกิดว่ามากันในช่วงหน้าฝนเนี่ยโอ้โหน่าจะเอาเรื่องเลยนะครับผม ครับจากตามป้ายตรงนี้ก็จะเป็น บ้านห้วยน้ำรูนะครับ ดอย30,000แปลงปลูกป่าฟื้นฟูโครงการ โครงสร้างระบบนิเวศน้ำ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกัน บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับ บ้าน30,000หรือว่าหน่วยจัดการต้นน้ำดอย30,000นะครับ เราจะค้างกันที่นี่1 คืนนะครับ ครับด้านล่างก็จะเป็น บ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับน่าจะใช่นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ก็พาไปเดินดูห้องน้ำกันก่อน เช่นเคยนะครับ ครับห้องน้ำที่นี่หน่วยจัดการต้นน้ำก็หมายความว่าน้ำจะอยู่ด้านบน น้ำใช้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะดูก๊อกน้ำก่อนดูก๊อกน้ำ โอเค เยี่ยม ครับดูด้านหลังด้านหลังจะเป็น โถฉี่ครับ ว้าวห้องน้ำสะอาดมากเลยนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอาดสะอาดมากสะอาดมากนี่โอ้โหก๊อกทองเหลือง แต่ว่า ข้างบนนี้เปิดน้ำไม่ออก ข้างล่างโอเคอยู่ครับ หนึ่งห้อง สองห้องครับ สามห้อง ว้าวอันนี้จะเป็น โถนั่งนะครับ โอ้โหห้องนี้สะอาดคือแบบสะอาดมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระหว่างทางนะครับ หน่วยจัดการต้นน้ำ ดอย30,000นะครับหรือว่าบ้าน30,000ครับเนี่ยก็จะมีอ่าง ล้างหน้าให้เรียบร้อยเลย นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นก๊อกเอาไว้ล้างจานนะครับ โปรดรักษาความสะอาดนะครับผม ครับเราก็ จะมาพักค้างคืนกันที่นี่1คืนนะครับ ครับดอกพญาเสือโคร่งนะครับทุกคน
เดี๋ยวพี่ชายจะ ไปไหนต่อปะคะหรือจอดละ เอาดิเข้าที่ดิหนูจะได้เอาเข้าที่
เอาดิ หิวด้วย
ได้ผมก็กำลังพอดีผมทำไร่กาแฟตรงนี้
เหรอคะ
ก่อนเป็นมัคคุเทศก์แล้วก็ตกงาน
อ๋อกลับมาอยู่บ้านทำไร่กาแฟ
ทำไร่กาแฟ
โอ้ยดีโชคดีนะได้พี่เขาบอก
กาแฟดอย30,000ก็โอเคเยี่ยมผมเคยกินผมจำได้ใช่
กาแฟดอย30,000สมัยก่อนผมมารู้สึกจะขายแค่ให้กับบราซิลอย่างเดียวต่างประเทศอย่างเดียวตอนนั้นน่ะ
ก่อนขายนอก
มันขายนอกอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้มัน ยังไงอะ
ครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะครับ กับการมาแคมป์ที่นี่กรุ๊ปเดียวนะครับ วันนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ เพราะเส้นทางขนาดนี้ ต้องเป็นคนแบบไหนนะพี่ชัย ฮะ ต้องคนแบบไหนถึงจะเข้ามาเนี่ย
คนบ้า
ต้อง คนบ้า ครับตอนนี้แม่ครัวของเราก็กำลังขมักเขม้นขมุกขมัว
เอาสตรอเบอรี่ขมกขมี เจอไหมคะพ่อไม่เจอ
ไม่เจอ
ว้าย
นี่ครับแม่ครัวมือโปรสำหรับทริปนี้นะครับ
ครับ เลย ทำแค่นี้แหละ
แต่ยังไม่ได้รื้อมันต้องรื้อของแม่ทั้งหมดอ่ะ
เดี๋ยวแม่จัดการเอง จ้ะจัดการเอง
อันนี้คือ หมูทอดกระเทียมหรือเปล่าครับ
ไก่กระเทียมค่ะไก่กระเทียมค่ะ
ไก่กระเทียมไก่กระเทียม
ค่ะแล้วก็จะมีสันคอ
นี่
อะไรสันคอหมูค่ะมีข้าวเหนียวค่ะมี
ครับ
น้ำพริกด้วยฝีมือดีนี่ค่ะน้ำพริกน่ากินมากค่ะ
ว้าว ปัดพักมีน้ำชุบกันยังวะ
ค่ะฝีมือคนสวยค่ะ
<laughs>
ฝีมือน้องสาว
ไปไหนมาไหนก็ต้องมีน้ำพริกตลอดจ้า
ตอนนี้กำลังคอย รอ กับการดื่มด่ำ <laughs> พี่ชัยไหว้เจ้าที่นะครับ การที่มาป่ามาเขายังไงยังไงก็ต้องพก เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาขาว
เราขาวเอากันแบบตรงๆเลยนะก็คือเนี่ยมาไหว้เจ้าที่เดี๋ยวเราจะไปดูการไหว้เจ้าที่
เฮ้ยไม่ต้องมั้ง
เจ้าทาง กับพี่ชัยนะ
พี่ชัยมีไก่กระเทียมอะค่ะ
คนบ้าเท่านั้นที่จะมาได้เส้นทางแบบโอ้โหโยกเยกโยกเยกไส้เซยแบบโอ้โห แต่สวยครับ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังกับการที่ได้เข้ามาที่นี่ ครับนี่คือเต็นท์เรานะครับ ก็ เดิมๆยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแต่เรามากางนอนกันอยู่ใต้ต้นพญาเสือโคร่งนะครับ นี่ งดงามเลยทีเดียวกับท่ามกลางเสียงสิงสาราสัตว์นะครับฟังดูเสียงกระรอกครับแล้วก็เสียงนก ครับที่นี่ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ ครับเราเดินมาดูนะครับตรงนี้เป็นหน่วยจัดการ ต้นน้ำนะครับดอยสามหมื่น นี่ก็น่าจะเป็นแท้งน้ำนะครับแท้งน้ำ จากบนดอยนะครับแล้วก็มาพักเพื่อที่จะส่งไปตามท่อนะครับ เอาลงไปใช้ บริเวณด้านล่างนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังรออาหารมื้อเย็นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไง ครับน้ำนี่ก็คือน้ำใช้น่าจะเป็นน้ำใช้แล้วก็เพื่อการเกษตร ของคนด้านล่าง คนบริเวณนี้นะครับ ครับด้านล่างก็จะเป็นหน่วยนะครับจะเป็นหน่วย ครับต้นสนที่นี่ก็ ใหญ่ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ว้าว ตอนนี้น้ำไม่เยอะครับ อ่ะดู เป็นสถานที่บ่อพักน้ำ เพื่อการเกษตร ในที่สูงนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ลงมาเดินอยู่ตรงบริเวณ หน่วยจัดการต้นน้ำดอยสามหมื่นนะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมดูนะครับว่าหน่วยตรงนี้ มันเป็นยังไง ครับผมก็ไม่เคยมานะฮะ แต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมาก ธรรมชาติมาก สวัสดีครับเป็นยังไง ดุหรือเปล่าเนี่ย
2521คิดดู
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปลูก ต้นกวมแดงเหรอ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2521 ว้าว
คิดดูว่ากี่ปีเนี่ยใบเนี่ยมันจะร่วงเนี่ย
อ่าฮะเมเปิลเมเปิลเมเปิล พศ 2521 ก็ไม่ต้องบอกว่ากี่ปี <laughs> ทั้งหมดมันกี่ปีมันก็อยู่ที่ 44 ปี นี่ งดงามมาก
ดูกล้วยไม้ป่าปลูกยังไงก็ขึ้น
ฮ่าฮ่าดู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  เงียบเงียบเงียบสุดยอดมากครับ บรรยากาศดี
อันนี้ของในหลวงนะเห็นป่ะ
อันไหนพี่อ๋อนี่นี่นี่
ปลูกต้นปลูกคู่กันน่ะนี่กลุ่มเหลือง
อ๋อต้นนี้มันจะ กวมเหลืองหรือว่า เมเปิลใช่ไหมเขาเรียก แถวแถวที่เราเห็นก็คือ
นี่ของ
กวมแดงกวมแดง กวมแดง นี่ท่านในหลวงปลูก ที่
ปีอะไรดู
ปีเดียวกันครับปีเดียวกัน
นี่ไงใบ
อ่าฮะ
ขึ้นได้แค่นี้ กี่ปีผมจะขึ้น
ใช่เป็นคนง่ายๆไง ง่าย
เออของเองมันใช้
ตอนนี้
hard shell เลยสบาย
รู้สึกว่าหนาวกว่าเดิมมากนะครับ
แต่ใส่ตรงนี้ก็
เชล
ไม่ต้อง hard shell หรอก
ไม่ต้อง
ได้ยินไหมครับ
ใช้
หนาวนี้มีฝนนะฮะ
ยกเต็นท์ก็
หนาวนี้มีฝน
นี่มันหน้าไหนกันเนี่ย
ใช่ครับ ดูครับตอนนี้
แล้วมันสั่งยังไงอ่ะพี่ใหญ่
ที่ยังไม่นอนก็นั่งหวาดระแวงกันนะครับว่า
ต้องอยู่ในท้อง ท้องกระเบน
มันจะมาหนักไหม
ว่างเป็นกิโล
ถ้าสั่งมาก็คงต้องสั่
ครับอาหารมื้อเช้าของเรานะครับวันนี้
ค่ะ กระเทียมพริกไทยค่ะไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ผัดผักค่ะ เนี่ยค่ะผัดเนยแล้วก็มีปลาอินทรีค่ะมีปลาหมึกมีข้าวต้ม ไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะคะสตรอเบอรี่สตรอเบอร์ค่ะและผู้กินที่น่ารักน่ากิน
นี่ครับแม่ครัวมือโปรของเรานะครับ
แม่ครัวนู่นกระทะ
อีกคนนึงครับ
อยู่นู่น
อีกคนนึงกระทะเหล็กนะ
เชฟกระทะเหล็กค่ะ
กระทะเหล็กเพราะกระทะพลาสติกมันผัดไม่ได้
เชฟกระทะเหล็กค่ะ จุ้งมันไม่ค่อยจด
ดูการชิมดูการชิม
ดูการชิมเหรอโอ้ยอายเมีย
ต้องชิมก่อนต้องชิมก่อนแม่ครัวต้องชิมก่อน
ว้าวว้าวว้าว
หน่วยกล้าตายไปก่อนเลย
โอเคโอเค
โอ้ยดูน้องดูขาวขาวโอ้ยดูน้องดูขาวขาวโอ้ยดูน้องดูขาวขาว
ขาว
กับแก้มอย่างดี
ขาว
ขาวเลยเนี่ย
กาโบใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวมาทานข้าวกันก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้
ต้องบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวเอาใส่จานก็ได้นะเมื่อกี้ให้มันร้อนอยู่ในกระทะไง
นี่ครับ จุ้ง กินจุ้งก่อน
กินจุ้งจุ้งหดละจุ้งหดตัวไหนอะ จุ้งจด
อร่อยอร่อย
ถ้าชวนแล้วไม่มาอีกนะแสดงว่าเสร็จทริปนี้
ทอดฝีมือดีนะ
ปลาทอดครับ ปลาทอด
ใช่ค่ะ
กินปลา
กินปลาฉลาด หนูรู้กินยั่ว
ข้าวต้ม ครับตรงนี้ก็ จะเป็นจุด ชมวิว ดอยสามหมื่นนะครับจุดชมวิวดอยสามหมื่นนะครับซึ่งอยู่คนละที่กับ หน่วยจัดการต้นน้ำ ดอยสามหมื่นนะครับ
พี่พอหนูบอกว่า
ห่างกันอยู่ก็ประมาณ
จังพี่ก็เริ่มมองแล้วตรงนี้อ้าวพี่เป็นแน่
กิโล2 กิโลนะครับ
ดูว่า มันเป็นสองโล่ง
ครับตรงนี้คือ ยอดดอยสามหมื่นครับ 1,725 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ทุกคนดูฮะ วิวสวยมาก ครับข้างบนนี้ก็ มีร่องรอย คนขึ้นมาแคมป์กันนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลนะครับ ครับวันนี้เราแวะขึ้นมา ชมวิวกันนะครับ เป็นเวลา 11 โมงนะครับตอนนี้ ทะเลหมอกก็ หายไปหมดแล้วครับมันคงไม่รอให้เราได้ดูนะครับเพราะ 11 โมงแล้ว ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ทำการ
มันบอกว่ามันมาครั้งสุดท้ายเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันมันบอกว่า
ที่ทำการเป็นไงบ้างครับข้างใน
เข้าไปสิคะ
ชุดไทยเยอะไหม
มาดูครับที่ทำการร้างนะครับ
ไทยเยอะไหมบอกแม่มีสุภทักษ์มีกองบูดอน
ที่ทำการเครือข่ายลุ่มน้ำดอยสามหมื่นนะครับ โครงการพัฒนาที่สูงนะครับดอยสามหมื่นว้าว ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับที่นี่ก็น่าจะมีห้องน้ำนะครับแต่ว่าไม่มีน้ำให้เราใช้ ถ้าใครจะขึ้นมาก็ต้อง นำน้ำมาเองนะครับ ห้องน้ำไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ห้องน้ำก็พังหมดแล้วครับ ไม่มีคนมาเข้า ครับสำหรับทริปนี้ผมก็คงจะต้องจบคลิปกันเพียง
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ที่ไม้หมายถึงว่า
เท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับ
เราจะจำไม่ได้ออกจากหมู่บ้านมา
คง มาต่อแค่นี้ครับเพราะว่า
ภารกิจ
มีภารกิจนะครับก็คือว่า
เต็มหมอกแล้ว
แม่ไม่สบายต้องกลับบ้านด่วนนะครับ
ปีนี้พลาดหน้าแล้งก็มีแล้วอ่ะปีเนี้ยตรงเนี้ย
ถ้าเมื่อคืนเรานอนที่นี่ไง
จริงๆต้องไปหลาย
ครับ
เพราะ
ต่อ
ทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง4คนนะครับ
มันสูง
ในที่ที่คนไม่ค่อยได้มา
ที่พาน้องมาและคอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ครับ
งวดหน้าครั้งหน้าอย่าตามมาหลอกมาหลอนนี่เลย
ขอบคุณ ได้
จะมา
ฮะ ครับขอบคุณพี่ชัยนะครับขอบคุณพี่ชัยแล้วก็พี่เก๊กนะครับที่แนะน
ครับ ครับ
ำในการขับรถ 4x4 นะครับและขอบคุณแม่ครัว
ต้องขอบคุณเจ๊
กระทะเหล็ก
ทั้ง 2คนนะครับกระทะเหล็กครับ
เชฟกระทะเหล็ก
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
พี่การหรือเจ๊การของเรานะครับ แล้วก็
น้องอิ๋ว
น้องอิ๋วต้องน้องเท่านั้น
น้องอิ๋วนะครับน้องอิ๋ว
น้องอิ๋ว3 โล 100
สำหรับ อาหาร
อาหารครัวเล็กๆครับ
ครับ
กุ้งต๊อกกระเทียม
ครับสำหรับอาหารที่อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะมากินด้วยกันใหม่
ทุกๆมื้อนะครับ
คนกินไม่ท้องเสียก็พอแล้ว
เราอะไม่อยากแยกย้ายกันหรอกแต่ว่ามีเหตุจำเป็นเลยต้องแยกย้ายกัน
ครับครับครับ ครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทริปหน้าเดี๋ยวเราคงจะได้เจอกับพี่ๆกันใหม่แล้วก็ทุกคนนะครับ
มาอยู่ตรงนี้
อ้าวเข้ากล้อง
มาอยู่ตรงนี้
ต้องชมให้ได้นะคะเพราะว่าเรามายากจริงๆ
มา
ใช่สถานที่มายาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเซลฟี่ไง
ต้องดูค่ะว่าเป็นยังไง
ไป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 เข้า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 
เราจะได้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว
คุณสองคนเหมือนกัน
โอเค
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ดูแลตัวเองดีๆ
ค่ะ
ขอให้ยอดไลค์เป็นล้านเป็นแสน
โอ้
สาธุสาธุ
แล้วเจอกันใหม่นะครับหัวกลมชงกาแฟครับ
ค่ะ
สำหรับทริปนี้ผมก็ต้อง บอกทุกคนว่า ผมคง ต้อง กลับก่อนพี่สาว ไลน์มาบอกว่า แม่ป่วยอาการไม่ค่อยดีนะครับเข้าโรงพยาบาล ครับทุกคนส่วนผมก็ต้องเดินทางอีก ประมาณ800กว่าโลนะครับต้องย้อนกลับไปทางเดิม ทางอุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังนะครับ ก็เดี๋ยว ถึงบ้านยังไงจะอัปเดตให้ทุกคน ได้ดูนะครับ ไปกลับกัน ครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับที่คอยติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ก็ที่ห่างหายไปนาน ก็นั่นแหละครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ไม่ได้ออกไปไหน อีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย